ท่าที่69ดัดตนแก้ขา พระฤาษีสุทธาวาส ราชาผู้เห็นอนิจจังในชาติภพ จึงออกผนวชถือพรตบำเพ็ญเพียรเพราะเบื่อหน่ายราชสมบัติ ทรงอาสนะโยคะท่าดัดตนแก้อาพาธตึงเมื่อยขา วิทยาการบำบัดตนอาการนี้ทำในท่านั่งด้วยการยกเท้าไขว้พับเข่าขึ้นสูงสอดแขนลอดใต้ขา พับยื่นมือเหนี่ยวก้นไว้มั่น สิทธิกริยะท่านว่า เมื่อออกแรงดัดตนให้เกร็งเท้าดันเข้า แขนดึงก้นเหนี่ยวไว้ ในขณะที่ลำตัวแอ่นหน่วงน้ำหนักให้ตึงไว้ จะแก้วาตะตึงเมื่อยในขาได้แล สุทาวาสชาติทุกข์แจ้งมรณะเที่ยงแห่ ผนวชหน่ายไอสูรสละเสลกได้ อาพาธเพื่อวาตะตึงเมื่อยขาเฮย ยกเข่าคู้บาทไขว้หัดน้าวเหนี่ยวขา